แผ่นแปะ DAXUKA เป็นยาสมุนไพรพิเศษ รักษาพวกโรคเกี่ยวกับกระดูกข้อต่ออย่างเช่น กระดูกสันคอเสื่อม ปวดคอบ่าไหล่ หมอนรองกระดูกเคลื่อน ปวดหัวเข่า แขนขาชา นี่เป็นยาไม่เพียงแค่ลดความเจ็บ แต่ยังรักษาหายขาดไปถึงรากของโรค วิธีนี้จะแตกต่างที่ว่าผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องกินยา เพียงแค่แปะแผ่นแปะ DAXUKA โดยตรงเข้าไปที่บริเวณเจ็บ เมื่อเริ่มใช้ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน จะรู้สึกถึงอาการลดลงได้ทันที ใช้สม่ำเสมอตั้งแต่ สามถึงสอง กล่อง แผ่นแปะจะหายไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ผลลัพธ์ของแผ่นแปะกระดูกข้อต่อ ประเด็นแรก แผ่นแปะ DAXUKA แปะโดยตรงบริเวณปวดเมื่อยจะทำให้ลดอาการอักเสบและลดความเจ็บทันที กระตุ้นเส้นเลือดไหลเวียน ประเด็นที่สอง แผ่นแปะจะนำยาไปถึงกระดูกที่บาดเจ็บ เพื่อกำจัดบริเวณปวดเมื่อย หายเจ็บ หายอาการบวม ประเด็นที่สาม เป็นยามาจากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียง รักษาถึงรากของโรค เพราะฉะนั้นในอนาคตจะไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก มีผู้ป่วยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนรักษาโรคนี้หายได้ ทางเราก็หวังว่าคุณก็จะหายจากโรคนี้ได้ ขอให้คุณแข็งแรงในเร็ววันนะคะ